โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนั่นเองครับผม ก็วันนี้เราจะมาแจกโค้ดกันในเว็บ วี ไอ พี Store Shop นั่นเองนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่อ่าเติมโค้ดเลยนั่นเองนะ แล้วก็ให้ทุกคนกรอกโค้ดตามผมเลยนะครับ โอเคนะครับให้ทุกคนใส่รหัสนี้แล้ว วี ไอ พี เค เอส แล้วก็หนึ่งนั่นเองนะผมกดตรวจสอบการทำรายการได้เลยนะ โอเคนะผมแลกโค้ดสำเร็จนั่นเองก็ให้ทุกคนเข้าไปที่บัญชีของเรานะครับผม โอเคนะผมก็ เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับโค้ดของเรานั่นเองผมก็สำหรับใครที่สนใจบริการนะผมก็ เป็น ไอ ดี นะผมก็มีให้เลือกมากมายนั่นเองหรือว่าใครอยากจะลองสุ่มเพชรดูก็สามารถลองได้สุ่มครั้งละสามสิบเก้านั่นเองนะผม ก็สำหรับวิธีการเติมเงินนะผมก็ สามารถเติมได้ทางช่องทางนี้เลยนั่นเอง ส่วนคนที่เติมไม่เป็นก็จะมีคลิปวิดีโอสอนทางด้านล่างนั่นเองนะผมก็ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผมด้วยนั่นเองนะผม ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี กับเกมส่งเพชรนั่นเองผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะครับ